วันนี้ 8 ตุลาคม 2568 พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เผยถึงความคืบหน้าเหตุการณ์คนร้ายประมาณ 10 คน บุกปล้นร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เมื่อช่วงค่ำวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยยอมรับว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก และได้เรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงเพื่อกำหนดมาตรการการรับมือ ซึ่งทางพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ได้ระบุไว้ค่ะว่าได้แบ่งการดำเนินการออกเป็น 2 มิติ คือการป้องกันปราบปรามและการสืบสวนสอบสวนหลังเกิดเหตุ โดยยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความเฉพาะในการเกิดเหตุและหลบหนีทำให้การปฏิบัติงานมีความยากลำบากมากพอสมควร อย่างไรก็ตามได้กำชับให้เร่งรัดติดตามจับกลุ่มและติดตามทรัพย์กลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุด มอบหมายให้พลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบงานด้านความมั่นคง ลงพื้นที่ไปรับผิดชอบและทบทวนมาตรการป้องกันเหตุ โดยร่วมวางแผนปฏิบัติการกับฝ่ายความมั่นคงของพื้นที่ให้มากขึ้น เนื่องจากต้องยึดเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักก่อน ในส่วนของงานสืบสวนสอบสวนได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติติดตามและประชุมอย่างต่อเนื่อง โดยให้พลตำรวจเอกสำราญลงพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อพิจารณาความคืบหน้าของคดีปล้นร้านทองด้วยค่ะ และสำหรับการที่มอบหมายให้ทางรองผบ.ตร.ทั้งสองคนไปติดตามดูแลนั้น ทางพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ได้ระบุว่าเป็นการมอบหมายตามลักษณะงานปกติ พร้อมยืนยันว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และผู้บังคับการจังหวัดนราธิวาสพร้อมยืนยันว่าตำรวจในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ไม่ได้บกพร่อง แม้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกประมาณ 4-5 เหตุการณ์ โดยชี้ว่าผู้ก่อเหตุมักมองหาช่องว่างในการก่อเหตุ และวิธีการหลบหนีมีความเฉพาะตัวและแยบยลมีการป้องกันระวังตัวเองอย่างสูงทำให้การปฏิบัติการของเจ้าที่ต้องมีความรอบคอบ และใช้ยุทธวิธีที่แตกต่างจากพื้นที่ทั่วไปค่ะ ส่วนกระแสข่าวที่ว่าจะให้พลตำรวจโทนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบ.ตร.ลงไปควบคุมงานสืบสวนในพื้นที่คดีปล้นทองนั้น ได้ยืนยันว่ายังไม่มีคำสั่งดังกล่าว และไม่ได้หมายความว่าผู้บัญชาการภาค 9 ไม่มีความสามารถ โดยพลตำรวจโทนพสินธุ์จะช่วยดูแลงานสืบสวนสำคัญในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลตามที่มอบหมายค่ะ